ทำไมใส่ผงชูรสเยอะขนาดนี้เนี่ย
แล้วทีนี้เนี่ยจะเชื่อได้ไหม เพื่อดึงดูดลูกค้าแค่นั้นน่ะ ฉันนี่แถมพริกไปเลยจ้า มาจ้าตำแลดิกุ้งสดแซ่บนัวไม่เหมือนใครแน่นอนจ้าไว้เข้ามาชิมกันก่อนได้นะจ้า อืมใส่เยอะแบบนี้แหละจะได้แซ่บๆ
โหแม่ค้า ทำไมใส่ผงชูรสเยอะขนาดนี้เนี่ยกินเข้าไปผงก็ร่วงหมดหัวพอดีและแบบนี้ใครจะกล้ากินเนี่ย
นี่ถ้าไม่กล้ากินเนี่ยก็ไม่ต้องกินสิแล้วไปได้ยินจากใครฮะกินผงชูรสแล้วผมจะร่วงเนี่ย
ก็คนเฒ่าคนแก่เขาบอกมา
<laughs> คนเฒ่าคนแก่นี่แล้วคนเฒ่าคนแก่เนี่ยไม่กินผงชูรสแล้วผมร่วงไหม
ก็ร่วงนะแถมหัวเนี่ยก็งอกเต็มเลย
ก็นั่นไงขนาดคนเฒ่าคนแก่เนี่ยไม่กินผงชูรสผมยังร่วงเลยแล้วทีนี้เนี่ยจะเชื่อได้ไหม
ก็ไม่รู้หรอกก็เชื่อไปแล้วอะ
โอ้ยนี่เจ๊จะบอกให้นะถ้ากินผงชูรสแล้วผมร่วงเนี่ยงั้นตอนนี้เนี่ยผมเจ๊เนี่ยคงไม่เหลือสักเส้นแล้วล่ะใส่เยอะๆแบบนี้แหละจะได้แซ่บๆนัวๆไงจ๊ะเออนี่เดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะแถมน้ำปลาร้าให้แซ่บๆเลยนะจ๊ะ รับรองได้เลยกินแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าร้านเจ๊เนี่ยผู้ชายกินฟรีฉันนี่แถมพริกไปเลยจ้า
แม่ค้าผู้ชายเนี่ยกินฟรีจริงเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ใครบอกนะว่าไม่กล้ากินเพราะกลัวผมเนี่ยจะร่วงเอานะ
ก็เมื่อกี้ผมไม่อยากกินนี่แต่พอดูแม่ค้าตามไปตามมาแล้วเนี่ยแล้วมันน่ากินจริง แถมยังเครื่องแน่นซะด้วยปกติแล้วผมไม่ใช่คนกินส้มตำหรอกนะแต่เห็นตำแลดิกุ้งสดแบบเนี้ยมันห้ามใจไม่ไหวจริงไหมคะ
แน่นอนจ้างั้นรอแป๊บนะจ๊ะ นี่จ้าถ้าอร่อยจริงเนี่ยค่อยจ่ายเงินแต่ถ้าไม่อร่อยเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเงินนะจ๊ะตามสโลแกนของร้านเจเลยจ้ะผู้ชายกินฟรีชะนีเนี่ยแถมพี่เยอะไปเลยจ้า กินให้อร่อยนะจ๊ะ
โหแม่ค้าใจถึงจริงเลยนะครับ โห ตำแลดิดกุ้งสดว่าแปลกแล้วนะแถมเครื่องเนี่ยก็ยังแน่นอีก นี่ชิมหน่อยดิ อืมไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะอร่อยขนาดนี้ไหมคะ
แน่นอนจ้ะเพราะว่าเจเนี่ยมั่นใจในฝีมือของตัวเองและเจก็เชื่อนะว่าไม่มีใครหน้าไหนเนี่ยตำแลเด็ดกุ้งสดได้เหมือนเจแน่นอนจ้ะ
ใช่เหรอผมว่าฟุกมากกว่ามั้ง
นี่ ฟุกบ้าฟุกบออะไรกัน เจ๊จะบอกให้นะ ไอ้ส้มตำเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะตำง่าย แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคู่แข่งมันเยอะ ไม่ใช่แค่แป้งนะที่จะอยู่ได้อะมันต้องตำอร่อยด้วยจ้า ถึงจะอยู่ได้ยาวๆนานๆไปเลยอะ
ครับก็อร่อยจริงแหละ ดีจริงๆเลยที่เราเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วยังหน้าตาดีด้วยไม่งั้นเนี่ยไม่ได้กินของฟรีแบบนี้หรอก
โอ้ยมันน่าเหลือเกิน คิดว่าตัวเองหล่อตายแหละ มันหน้ามันโหนกมันกะโหลกมันกะลา มาจ้าตำแลดิกุ้งสด ผู้ชายกินฟรีชะนีเนี่ยแถมพริกไปเลยจ้า
เฮ้ยแม่ค้าร้านเนี้ยสองมาตรฐานเนาะเห็นแก่ผู้ชายอะ เนี่ยตำแลดิสกุ้งสดแซ่บนัวเนี่ยถามจริงเถอะแซ่บจริงไหมหรือว่าแม่ค้าเนี่ยก็แค่แต่งตัวเวอร์วังเพื่อดึงดูดลูกค้าแค่นั้นน่ะ
นี่อย่ามาพูดจาดูถูกกันแบบนี้นะ ปากแบบนี้เนี่ยระวังไว้เถอะจะได้กินอย่างอื่นแทนอะ
อย่างอื่นที่ว่าคืออะไรเหรออยากกินเหมือนกันนะเพราะช่วงนี้ปากว่างอยากหาอะไรกระแทกปากพอดีเลย
งั้นเอาวันนี้เนี่ยกระแทกปากไหมล่ะ ฉันเพิ่งซื้อมาเหมือนกันไม่เสียดายของเอาไหม
ใจเย็นสิแม่ค้า แหม
ไม่ยงไม่เย็นอะไรมันละ แล้วเธอเนี่ยจะกินอะไรฮะ ยืนหน้าร้านตั้งนานละ แต่ถ้าไม่กินเนี่ยก็ออกไปเลยนะ เกะกะคนทำมาหากิน
แหมทำไมเป็นปากแซ่บเถอะฉันอยากรู้จริงๆว่าฝีปากกับฝีมือแม่ค้าเนี่ยอันไหนมันจะแซ่บกว่ากัน แล้วที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำบ้างเนี่ยฮะ
ถ้าอย่างเธอเนี่ย ฉันแนะนำเมนูเด็ดๆของทางร้านให้เลยละกันนะ เป็นตำทะเลแลดิดกุ้งสดใส่พริกร้อยเม็ดเผ็ดที่สุดในโลกไปเลย เอาไหมล่ะ
แม่ค้าครับถ้างั้นผมเอาเมนูนี้เหมือนกันหนึ่งที่นะครับ
ได้เลยจ้า
โอ้ยไอ้ผู้ชายนี่ก็เห็นแก่กินว่ะ ได้คืบจะเอาศอก
แล้วเธอเนี่ยจะเอาไหมหรือว่ากลัวมันจะเผ็ดเกินไปล่ะ
เอาสิ ฉันไม่ได้กลัวเผ็ดหรอกนะแต่ว่าฉันเนี่ยแค่ไม่อยากกินเผ็ดก็แค่นั้น
โอ๊ยมันไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่ถ้าเธอเนี่ยกลัวว่าจะกินเผ็ดเกินไป ฉันก็ลดพริกให้ได้นะ
ไม่ต้องลดฉันกินได้ใส่มาเลยใส่ให้เต็มที่มาเลย
ได้ จะได้วัดกันไปเลยว่าฉันเนี่ยตำอร่อยจริงหรือแค่ลีลาเท่านั้น ฉันเนี่ยไม่ยอมให้เธอมาดูถูกฉันแบบนี้
เอ้ยเดี๋ยว ห้ามใส่ผงชูรสฉันไม่ชอบเพราะว่ากินแล้วหน้าจะบวมไม่เห็นหน้าฉันเลยไงคะบวมจะจะแย่อยู่แล้ว
เออ แล้วปลาร้าเนี่ยจะใส่ไหม
ถ้าปลาร้าดิบๆเนี่ยไม่ต้องใส่นะถ้าต้มสุกแล้วก็ พอใส่ได้อยู่แต่ใส่แค่นิดหน่อยก็พอเพราะโซเดียมเนี่ยมันสูงกินเยอะเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพ
โอ๊ยอันนั้นก็ไม่ใส่อันนี้ก็ไม่ใส่ไม่ใส่เลยเนี่ยถ้าตำไม่อร่อยมาโทษฉันแล้วกันนะ
เอ้าไหนบอกว่าตำอะไรก็อร่อยทุกอย่างไม่ใช่หรอแล้วทำไมทีเนี้ยถึงไม่มั่นใจล่ะว่าตำออกมาจะไม่อร่อยอ่ะ
ก็จริงแหละที่ฉันเนี่ยตำได้หมดแต่ว่าเธอเนี่ยเล่นเอาไม่ใส่เกือบทุกอย่างเลยแบบนี้เนี่ยถ้าตำมาไม่อร่อยอย่ามาโทษฉันละกันนะว่าไหนจะใส่อะไรไม่ใส่อะไรเนี่ยก็บอกมาเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยว น้ำปลาเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ ส่วนไอ้ปลาร้าน่ะฉันเปลี่ยนใจละถึงแม้ว่าจะต้มสุกหรือไม่ต้มเนี่ยก็ไม่ใส่เพราะว่ามันเหม็น
โอ๊ยนี่มันสูตรอะไรของเธอเนี่ยปลาร้าก็ไม่ใส่อันนั้นก็ไม่ใส่เกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยตำแบบนี้มาก่อนเลยนะงั้นเธอเนี่ยก็มาตำเองเลยละกันฉันก็อยากรู้เหมือนกันถ้าไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยมันจะกินได้ไหม
เออตำเองก็ได้แกแค่ส้มตำเนี่ยจะไปยากอะไรมันไม่เหมือนงานอย่างอื่นนี่ที่ต้องจบปริญญาตรีถึงทำงานออกมาได้ดีอะฮะ โอ้ยฉันบอกเลยนะแค่ส้มตำเนี่ยหลับตาตำยังอร่อยเลย
นี่เธอกำลังดูถูกฉันอยู่เหรอ
แล้วฉันดูผิดตรงไหนอะฮะเป็นแค่แม่ค้าเนี่ยไม่เห็นต้องใช้ความรู้ความสามารถอะไรเลย
เออก็จริงแหละว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ความรู้และความสามารถอะไรเลยแต่การที่ฉันเป็นแม่ค้าแล้วร้านของฉันขายดีเนี่ยฉันใช้ประสบการณ์และฝีมือและการที่ฉันเนี่ยไม่หยุดพัฒนาตัวเองต่างหากล่ะ
แหมพูดดีเนาะว่าต้องใช้ประสบการณ์นู่นนี่นั่นไก่แค่ส้มตำเนี่ยจะไปยากอะไร พูดสลักการเชียวนะ
เอองั้นก็ตำไปเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะกินได้อย่างที่เธอพูดไหมตำไปสิเอา
เออคอยดู กระเทียมเราไม่ชอบกินหวานผงนัวใส่ไม่ได้
ใส่แค่นี้จะกินได้หรือเปล่า
เรื่องของฉันหรือเปล่าฉันมีเงินจ่ายแล้วกัน ยุ่งอะไรด้วย
ไหนฉันขอชิมดูหน่อยสิว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นยังไง อืม นี่มันตำอะไรของเธอเนี่ยรสชาติไม่ได้เรื่องเลยนะอืมตำหนึ่งชั่วโมงนี่แค่นี้ก็เหรอห่วยแตกมากๆฉันก็นึกว่าน้ำล้างโคกนะเนี่ย
ห่วยแตกตรงไหนก็ฉันชอบรสชาติเนี้ย โอ๊ยไม่กินละคิดเงินเลยแล้วกัน
ถ้าเธอกินหมดเนี่ยฉันให้กินฟรีแต่ถ้าเธอกินไม่หมดแล้วก็ฉันขออนุญาตปรับนะเพราะว่าของที่เธอใช้ไปตำเนี่ยวัตถุดิบมันแพงมากๆ
โอ้ยแม่ค้าเอะอะก็เอาแต่วัตถุดิบอะไรนักหนานี่ฮะมันจะแพงอะไรนักหนา โอ้ย งั้นกินก็ได้เพื่อว่าฉันเนี่ยจะได้กินฟรี พริกแค่นี้เอง
จัดเลย
โอ้เผ็ด
นี่คุณ ถ้ากินไม่ได้ก็บอกแม่ค้าเขาไปตรงๆเลย จะฝืนกินทำไมอ่ะ เผลอๆนะ คุณกินเข้าไปอาจจะท้องเสียแล้วก็มันไม่คุ้มนะคุณไหนจะค่านั่นค่านี่อีก ไม่แน่นะ อาจจะแย่กว่าที่ผมพูดซะอีก
เออ แม่ค้าขอโทษแล้วกัน
ขอโทษ ขอโทษอะไร
ก็ขอโทษแม่ค้าที่ฉันเนี่ยไปดูถูกไง ฉันคิดว่าไอ้ตำส้มตำเนี่ยมันจะง่าย แต่ที่ไหนได้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย เห็นแม่ค้าเนี่ยตำทีสองทีก็อร่อยละ แต่พอฉันมาตำเองเนี่ย รสชาติหมาไม่แดกเลย
ก็ฉันถึงบอกไง ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรเนี่ย ประสบการณ์มันก็ต้องมีกันทุกคน ว่าแต่จะเอาตามอะไร เดี๋ยวเข้าไปตามให้เดี๋ยวนี้แหละ
เออ
ใช่ แม่ค้าเขาพูดถูก อย่างที่เขาว่าแหละคุณ ทุกอาชีพเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ความสามารถ บางเรื่องเนี่ยอาจจะดูง่ายก็จริง แต่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคุณ ก็ดูอย่างคุณสิ เก่งแต่ปากสุดท้ายก็ทำไม่ได้
ใช่ค่ะ คุณพูดถูก
ก็จริงแหละ ที่พวกคุณพูดมันก็ถูก
เอาคุณ ตอนเนี้ยเห็นด้วยกับแม่ค้าเขาแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังด่าเขาชอดๆอยู่เลย แม่ค้าถ้าเป็นผมนะ เครื่องเขาตั้งแต่เดินเข้าร้านแล้ว
ยุ่งอะไรด้วย นี่คุณ คนเราเนี่ยก็มีผิดพลาดกันบ้างแหละ ก็ฉันทำผิดแล้วก็ยอมแล้วแล้วไง จะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ใช่ไหมคะไหมคะ
ใช่ก็ได้
เอาแม่ค้าแม่ค้ายอมเขาทำไมอ่ะเมื่อกี้เขาด่าแม่ค้าอยู่เลยนะ
เออนะ ไม่เป็นไรหรอก อะไรที่ให้อภัยกันได้เนี่ย ก็ให้อภัยกันไปก่อน อย่าเอาเวลาที่มีค่าของเราเนี่ยมาโกรธเคืองกันเรื่องแค่นี้เลย เอาเวลาพวกนี้เนี่ยไปทำมาหากินดีกว่า จริงไหม
จริงที่สุดเลยค่ะแม่ค้า เอาเป็นว่าขอโทษอีกครั้งนะคะ